สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Verse ช่องที่พาคุณเข้าสู่โลกของยนตรกรรมใหม่ๆจากทั่วโลกทั้งรถยนต์รุ่นล่าสุด รถหรูรถสปอร์ตและรถ SUV ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับอีกหนึ่งผลงานใหม่จากโตโยต้าที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก กับ Toyota Mini Fortuner SUV รุ่นเล็กที่ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ความแข็งแกร่งจาก Fortuner รุ่นใหญ่แต่ย่อขนาดให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางที่คล่องตัวมากขึ้น Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบสไตล์ออฟโรดและต้องการความอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน โตโยต้าได้ออกแบบรุ่นนี้ให้มีรูปลักษณ์ที่ดูทรงพลังแต่ไม่เทอะทะเกินไป เส้นสายตัวถังชัดเจนกระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์ใกล้เคียงกับ Fortuner รุ่นปัจจุบันแต่ย่อขนาดให้เหมาะกับสัดส่วนรถขนาดกลาง ไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปทรงโฉบเฉี่ยวช่วยเพิ่มความดุดันให้ด้านหน้า ด้านข้างของตัวรถมีเส้นคาดตัวถังที่ช่วยเพิ่มมิติให้ดูมีความสปอร์ต พร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ให้ความมั่นคงเวลาขับขี่บนถนนต่างระดับ เสาซีแบบลาดหลังเล็กน้อยให้ภาพลักษณ์คล้ายรถสไตล์คูเป้ SUV ส่วนด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกกว้างและหรูหรา สปอยเลอร์หลังและกันชนท้ายดีไซน์บึกบึนเสริมความแข็งแกร่งตามเอกลักษณ์ของตระกูล Fortuner ภายในห้องโดยสารของ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีบรรยากาศหรูหราและกว้างขวางเกินตัว ใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั้งหนังแท้และวัสดุ soft touch รอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต จอแสดงผลกลางแบบดิจิทัลขนาด สิบจุดห้า นิ้วพร้อมระบบ Toyota Smart Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto จอควบคุมกลางขนาดใหญ่ติดตั้งระบบนำทางและควบคุมระบบเสียงภายในได้อย่างง่ายดาย เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบแอร์แบบอัตโนมัติแยกโซนหน้าและหลังช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง พื้นที่เก็บของภายในรถถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริง ทั้งช่องเก็บแก้วน้ำช่องเก็บของข้างประตูและช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ด้านหลัง Toyota Mini Fortuner ยังใส่ใจในรายละเอียดด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย โดยติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงพวงมาลัยกลับ และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ในด้านสมรรถนะ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลแต่ตอบสนองทันใจ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบ Eco Normal และ Sport เพื่อปรับให้เหมาะกับลักษณะการขับขี่ของแต่ละคน สำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อโตโยต้ายังได้ติดตั้งระบบ Dynamic Torque Control เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถกระจายแรงบิดไปยังล้อหน้าและล้อหลังได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ที่ปรับจูนใหม่ให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคง ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจทั้งบนถนนเรียบและทางขรุขระ โตโยต้าให้ความสำคัญกับความประหยัดพลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบเก็บพลังงานเบรกและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ที่ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน การสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถ SUV ที่ให้กำลังแรงขนาดนี้ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ และระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด ขณะเดียวกันก็ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมการลงทางลาดชัน เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกภูมิประเทศ ภายในห้องโดยสารยังมีระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ลำโพง แปด จุดที่ให้คุณภาพเสียงชัดเจนรอบทิศทาง เพิ่มความเพลิดเพลินระหว่างการเดินทาง แสงไฟภายในแบบ Ambient Light ปรับได้หลายสีช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหราและผ่อนคลาย ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี-C รอบคันช่วยอำนวยความสะดวกในยุคดิจิทัล สำหรับด้านหลังของรถ Toyota Mini Fortuner มีประตูท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เปิดอัตโนมัติเมื่อสอดเท้าใต้กันชน เพิ่มความสะดวกในการใช้งานโดยเฉพาะเวลาถือของหรือสัมภาระหนัก ระบบกันเสียงแอร์และกันความร้อนรอบคันช่วยให้ภายในรถเงียบสงบแม้ขับด้วยความเร็วสูง การออกแบบของ Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เน้นเพียงความหรูหราเท่านั้น แต่ยังสะท้อนแนวคิด Practical Luxury ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งกับความสะดวกสบาย เหมาะสำหรับคนเมืองที่ชอบเดินทางแต่ไม่ต้องการรถ SUV ขนาดใหญ่เกินไป โตโยต้ายังตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับกลุ่มผู้ใช้ที่เริ่มต้นเข้าสู่ตลาดรถ SUV โดยเฉพาะกลุ่มครอบครัวรุ่นใหม่ที่ต้องการรถคันเดียวตอบโจทย์ได้ทั้งการใช้งานประจำวันและการท่องเที่ยวในวันหยุด ด้วยขนาดที่กระทัดรัดแต่ครบครันในทุกฟังก์ชัน Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก จึงกลายเป็นรถที่หลายคนรอคอยในปีนี้ และนี่คือทั้งหมดของรีวิว Toyota Mini Fortuner สองพันยี่สิบหก รถ SUV รุ่นใหม่ที่รวมความแข็งแกร่งและความหรูหราไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสไตล์ออฟโรดแต่ต้องการความคล่องตัวในการใช้งานในเมือง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Verse เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวและการเปิดตัวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปครับ